อาศิรวาทเอกองค์พระทรงศรี ด้วยสำนึกพระบารมีแผ่ไพศาล ปกเกล้าคุ้มไทยให้ยืนนาน พระปณิธานโอบเอื้อเพื่อปวงชน ลุ 12 สิงหาสุภวาระ เฉลิมพระชนพรรษาสถาผล น้อมถวายพระพรชัยมงคล สิริดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน เทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีฟรี การสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การจับฉลากเครื่องอุปโภค บริโภค ราคาถูก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 9 สิงหาคม 2566 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 15 สิงหาคม 2566 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่ 4 วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ ประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มเงินพุ่มทองและจุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสนี้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแม่ดีศรีพรหมมาสตร์ครับ ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มเงินพุ่มทองและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคมโดยมีนางสาวพลอยณภัสสละชีพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานกำนันผู้ใหญ่บ้านพระสงฆ์นิกรชาวตำบลพรหมมาสตร์พร้อมใจแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดมา โอกาสนี้ผู้แทนคณะผู้บริหารกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มเงินพุ่มทองต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นนางสาวพลอยณภัสสละชีพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มเงินพุ่มทองแล้วเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ จากนั้นจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลจุดเทียนส่งต่อให้กับผู้ร่วมพิธี ผู้ร่วมพิธีจุดเทียนต่อจากประธาน จากนั้นกล่าวถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ก่อนที่นางสาวพลอยณภัสสละชีพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมพิธี จะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทยเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการแก่ประชาชนชาวไทยตลอดมา จากนั้นนางสาวพลอยณภัสสละชีพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ได้เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรแม่ดีศรีพรหมมาสตร์จำนวน 8 หมู่บ้านประกอบด้วย นางสาววันชัยสุด นางสายรุ่งธาราภูมิรัตน์ นางอัมพรเกิดคำ นางลำเจียกใบสกุล นางเครือวันทวีเกิด นางนิพาพรกายใหญ่ นางอุดมปิยนุช และนางสุนันท์สุภาพรครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีสนับสนุนโครงการเข้าวัด ธรรมสวนะ โดยนำนักเรียนทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังธรรมะและเจริญจิตภาวนาเพื่อให้นักเรียนนำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนามากล่อมเกลาจิตใจและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ นางสุชาดาบุญสร้างรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนร่วมกันทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังธรรมะและเจริญจิตภาวนา เนื่องในวันธรรมสวนะหรือวันพระ โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ทางโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินโครงการเข้าวัดวันธรรมสวนะ โดยส่งเสริมการนำพลัง บวร บ้านวัดโรงเรียนมาเพิ่มเติมในกิจกรรมการเรียน โดยให้วัดใกล้กับโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศีลธรรมคุณธรรม เพื่อให้นักเรียน ได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้รับฟังและน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามากล่อมเกลาจิตใจนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ดำรงตนให้ถูกต้องตามหลักธรรมทางศาสนาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนพร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าวัดวันธรรมสวนะ หรือวันพระ ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางประเพณี และวัฒนธรรมมาตั้งแต่อดีต มีวันสำคัญต่างๆมากมายที่ยึดถือปฏิบัติมาช้านาน สืบทอดกันมา แต่ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้า ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทางด้านวัตถุ ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม ในสังคมไทยในปัจจุบันเป็นสังคมแห่งการแข่งขัน และรับวัฒนธรรมของชาติตะวันตกได้ง่าย โรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางประเพณี ศาสนาเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้คุณค่า รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ดำรงไว้ซึ่งประเพณีและภูมิปัญญาไทย โดยนักเรียนได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทำให้มีการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นรากฐานในการพัฒนาสังคม ประเทศชาติ ให้มีความสันติสุข เจริญรุ่งเรืองสืบไป สำหรับโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยทางโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์อย่างเต็มรูปแบบ โดยทางโรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นเลิศด้านคุณธรรม ในกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ และการบรรยายธรรมเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และเป็นคนที่มีความสุข ซึ่งทางโรงเรียนมุ่งเน้นนโยบายให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ จึงเกิดเป็นโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการด้านการอ่าน และการเขียนที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เกิดการปฏิบัติและลงมือทำจริง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และพัฒนาทักษะทางวิชาการ ผ่านกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ อาทิเกษตรกรน้อย ผักสามหาว น้ำหมักชีวภาพ มัดย้อมเย็น พับเหรียญโปรยทาน เป็นต้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายของผู้เรียน ให้มีสุขภาพกาย และสุขภาพใจที่ดี พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลก ในยุคปัจจุบัน ผู้เรียนเกิดความเข้าใจด้านเทคโนโลยี และใช้งานได้อย่างเหมาะสม จนเกิดประโยชน์สูงสุด และยังคงคุณค่าของความเป็นไทย โดยทางโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มากที่สุด จึงส่งผลให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจำนวนมากครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัย และทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ